โอเคครับนะครับ108จากใจกรุงเทพ นึกว่าจะไม่ถ่ายซะอีกนะ เปิดไปดูโทรศัพท์นะครับเพลินไปนิดหนึ่ง ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> โอเคแล้วมาครับ108 <laughs> วันนี้ผู้โดยสารคนเดินทางไม่ค่อยเท่าไหร่ครับช่วงนี้ โอเคแล้วมาครับ108จากในสายกรุงเทพโอเค วันนี้ค่านั่งหนึ่งครับมีพิเศษนะครับโอเค วันนี้อันตัมนะครับวันนี้อันตัมนะครับ โอเควันนี้อันตัมนะครับ หรือว่าจะไม่ถ่ายซะอีก <laughs> ไปดู <laughs> มือถือมาเพิ่มไปนิดหนึ่งโอเค เปิดไฟเจ๊งมาก ไฟดี ไฟ มันมคลเขาเปิดไฟอ่ะมันเจ๊อ่ะ <laughs> แสบตาเนาะต้องระวังครับนะอย่าตาเสียเนาะ โอเค108ค่อยๆไหลมานะ อันตันนะครับมา C153
ที่นี่สายบางมูนาที่นี่สายบางมูนาผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสายบางมูนาโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ครบนะครับ ขบวนรถที่จอดชานชาลาที่1พรถเหลือที่ล่องขบวนที่108รับส่งไปสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ มีตัวใช้ในการสาแล้วขึ้นจากสถานีหน้าขบวนรถแท่ไม้นะครับ
สำหรับ 108 นี้
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกสถานีบางมูนาไปแล้วจะส่งไปสถานีสถานี
แป๊บนึง
ชุมแสงปากน้ำโพ นครสวรรค์เป็นสถานีไปครับ
โอเค สำหรับ108นี้ออกมาแล้วไปจากที่ตุ้มแสงปากน้ำโพนครสวรรค์ตาคีลพบุรีภาษีอยุธยารังสิตนครปกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ถามว่ารถคันนี้จอดตาคีไม่จอดนะครับมา108นะครับรอบกลางคืน <laughs> เดินทางปลอดภัยนะ
ครับผมครับ
ไป เป็นห่วง ครับ เมื่อกี้ไปคุยกับไอ้ ช่วยยกของนะครับ นี่ขบวนรถ วันนี้108นี้พ่อไม่ค่อยยาวนะครับวันนี้ โอเคออกแล้วครับ ปกติอะสินค้าจะพ่อมา2ตู้เหมือนเดิม แอร์นอนอะ2ตู้เหมือนกัน วันนี้คนเดินทางเยอะ108รอบกลางคืนนะครับ โอเคไปชัยนามนะครับเดี๋ยวไปเจอกันขบวน107ครับ โอเค